สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อใจร้าวครับผม
ใจร้าว main ตัวไหนใน ROV
ตอนนี้เป็นหยานนะผม เป็นทันจิโร่ครับผม
ให้เลือกตัวไหนก็ได้เป็นแฟนจาก ROV จะเลือก
เลือกเป็นเตียวเซียนนะผมเพราะเป็น skin เซเลอร์มูนครับ
ชอบสตรีมเมอร์หรือนักแข่งคนไหนเป็นพิเศษ
ชอบใจร้าวครับ ชอบตัวเองแต่ถ้าเป็นนักแข่งก็ชอบในทีมเบคอนแล้ว
main ตัวไหนใน ROV
เพรสซูเปอร์แมนครับผม
ให้เลือกตัวไหนก็ได้เป็นแฟนจะเลือก
ซูเปอร์แมนแล้วกันอย่างน้อยเป็นมนุษย์
มีสตรีมเมอร์หรือนักแข่งในดวงใจไหมครับ
เราเป็นนักแข่งแล้วกันเอาเป็นน้องในทีมแล้วกันถ้าน้องในทีมผมชอบน้องเต่าเอกน้องเก่งครับผม
รู้จักสตรีมเมอร์ชื่อกายหงิด
อ๋อรู้จักพอรู้จักครับ
เทครับขอบคุณนะครับ main ตัวไหนใน ROV
main คิกแนกครับ
แล้วถ้าให้เลือกเป็นแฟนสักตัวจะเลือก
เป็นแฟนกับเซฟิล่าครับ
มีสตรีมเมอร์หรือว่านักแข่งในดวงใจป่ะครับ
ใจร้าวครับเพราะว่าใจร้าวเขาใส่แว่นไม่ค่อยเป็นครับ
มี main ใน ROV ป่ะ
น่าจะเป็นมาลอดตอนนี้
แล้วถ้าให้เลือกตัวไหนก็ได้เป็นแฟนจะเลือก
ซีเนเทียเป็นผู้หญิง
มีสตรีมเมอร์หรือนักแข่งที่ชอบไหมครับ
ชอบการเล่นของมาร์กี้ครับผม
main ตัวไหนใน ROV
เฮเลนค่ะ
ฟอเรโน่ครับ
แล้วถ้าให้เลือกตัวไหนก็ได้เป็นแฟนเราจะเลือก
ก็ต้องเฟรนป่ะพี่
เซฟิล่าครับ
มีสตรีมเมอร์หรือนักแข่งในดวงใจป่ะครับ
เมื่อวานพี่
กิจงายครับ
main ตัวไหนใน ROV
พวก carry อะค่ะ ชอบเล่นสุดน่าจะเทวนา
ถ้าให้เลือกเป็นแฟนจะเลือกตัวไหน
ทอนค่ะ
มีสตรีมเมอร์หรือนักแข่งที่ชอบไหมครับ
แอลมอนพีเบคอน
รันไกด้าครับ main ตัวไหนใน ROV
ซาต้าครับ
เฮเลนค่ะ
แล้วให้เลือกตัวไหนก็ได้เป็นแฟนจะเลือก
เฮเลนครับ
ซาต้าก็ได้ค่ะ
มีสตรีมเมอร์หรือนักแข่งที่ชอบป่ะครับ
มากกี้ครับ
ชอบทั้งเบคอนเลยค่ะ ไม่เลือกเลย
main ตัวไหนใน ROV
ตอนนี้เล่นเอลสูค่ะ
แล้วถ้าให้เลือกตัวไหนก็ได้เป็นแฟนจะเลือก
เอาเอลสูก็ได้
มีสตรีมเมอร์หรือนักแข่งที่เราชอบป่ะครับ
ชอบเบคอนทั้งทีมเลยค่ะ
ฟ้า main ตัวไหนใน ROV
คิกซี่ค่ะ
แล้วถ้าให้เลือกตัวไหนก็ได้เป็นแฟน
เอรันดอร์แล้วกันค่ะอยู่ดีมาเข้ามาในหัว
มีสตรีมเมอร์หรือนักแข่งในดวงใจไหม
อ๋อ นี่เลยค่ะเบคอนไทม์ทั้งทีมเลยค่ะ
ไม่มีคนไหนเป็นพิเศษในทีม
มาให้มากกี้แล้วกัน แต่ว่าห้อยหมูหวานอยู่
อ้าว
มากกี้แล้วกันค่ะ เป็นมามีมากกี้ค่ะ อันนี้คืออยู่ในใจ
main ตัวไหนใน ROV ครับ
คาเฟ่ค่ะ
ยอนครับ
ถ้าให้เลือกเป็นแฟนจะเลือกตัวไหน
เพนค่ะ
คงไม่เลือกเลยครับเพราะแบบมีหวานใจอยู่แล้วครับ
มีสตรีมเมอร์ในดวงใจครับหรือนักแข่งก็ได้
ใจร้าวเลยค่ะ
แอดวีครับ
main ตัวไหนใน ROV ครับ
ซาต้าครับ
อ้อยครับ
ไวโอเลตค่ะ
แล้วถ้าให้เลือกตัวไหนก็ได้เป็นแฟนจะเลือก
คีล่าครับ
เตียวเซียนครับ
เอรันดอร์แล้วกัน
แล้วมีสตรีมเมอร์หรือนักแข่งคนไหนที่เราชอบพิเศษปะ
นี่แหละครับ มีขนมรูครับผม
แล้วเราครับ
นี่ครับ
ชื่อช่องขนมรูค่ะ
main ตัวไหนใน ROV ครับ
ไฮยาเตะแล้วกันไฮยาเตะ
แล้วให้เลือกตัวไหนก็ได้เป็นแฟนจะเลือก
ไบโอเลต
มีสตรีมเมอร์หรือนักแข่งในดวงใจไหมครับ
ผมตอบตัวเองได้ไหม
ได้
อีเลนครับ
main ตัวไหนใน ROV ครับ
มอทอสค่ะชอบ
เพราะ
ชอบตอนนี้ชอบอิกกี้ค่ะ
ตอนนี้เป็นอาเลนครับ
แล้วให้เลือกตัวไหนก็ได้เป็นแฟนจาก ROV จะเอาตัวไหน
มอทอส
ไวโอเลตก็ได้ครับ
เอาหน้าตาทาจิแล้วกัน
แล้วสตรีมเมอร์ที่ชอบมีไหม
นนทการครับ
นนท์กับไวปอม main ตัวไหนใน ROV ครับ
ผม main เป็นคิวกอดเป็น offlane
ไวโอค่ะ
แล้วให้เลือกตัวไหนก็ได้เป็นแฟนใน ROV character ตัวหนึ่งจะเอาตัวไหน
น่าจะอิกกี้ครับ
อิกกี้มันเป็นสกอย
ไปกับผู้บ่าวผู้พาไปสเกิร์ตครับ
<laughs> แล้วเราอ่ะตัวไหน
เอเลนดอร์ค่ะ หล่อ นิสัยดี น่ารักอะไรประมาณนั้น
แล้วน้องสองคนมีสตรีมเมอร์ในดวงใจปะ
รีมิกครับรีมิกมีมาร์ค
ลุงแบร์ค่ะ
ลูกพีทครับ main ตัวไหนใน ROV
ยูเอค่ะ
แล้วถ้าให้เลือกตัวละครตัวไหนก็ได้จาก ROV เป็นแฟนจะเลือกตัวไหน
ลาวิวค่ะ
เพราะ
เพราะว่าแฟนชอบ
<laughs> มีสตรีมเมอร์ในดวงใจป่ะครับ
ชอบดูแอดวีค่ะ
เพราะ
หยาบ เรียวๆดีเรียว
ดูแล้วมัน
ใช่ใช่
main ตัวไหน ROV
คิซี่ค่ะ จังหวะมันยกแล้วแบบเพื่อนเข้าได้เพื่อนตามได้อย่างเงี้ย
ชอบซาต้าค่ะ ชอบแบบเก็บ kill
แล้วถ้าให้เลือกตัวไหนก็ได้เป็นแฟนอะ character สักตัวจาก ROV จะเอาตัวไหน
เลือกไบแล้วกันค่ะ เพราะว่าหล่อ
แล้วมีสตรีมเมอร์ในดวงใจปะ
เบคอนทั้งทีมค่ะ
ชอบดูแป้งสามป่องค่ะ
main ตัวไหนใน ROV
เวเลสครับซีเนียลครับ
แล้วให้เลือกตัวไหนก็ได้เป็นแฟนจะเอาตัวไหน
อาญาละกันครับฉีครับ
มีสตรีมเมอร์ในดวงใจป่ะครับ
กิจงายครับงานเหมือนกันครับ
แอร์ main ตัวไหนใน ROV ครับ
main ลิเลียนาค่ะ
แล้วให้เลือกตัวไหนก็ได้เป็นแฟนเราจะเลือกตัวไหน
เอเลนดอร์
มีสตรีมเมอร์คนไหนที่ชอบเป็นพิเศษป่ะครับ
ชอบเป็นกิจงายค่ะ
งายนิวอุ้ม main ตัวไหนใน ROV ครับ
เทลค่ะอลิสค่ะ
แล้วถ้าให้เลือกตัวไหนก็ได้เป็นแฟนเราจะเลือกตัวไหน
เอเลนดอร์ละกันค่ะ นาคอสก็คันค่ะ
แล้วถ้าสมมติว่าสตรีมเมอร์ชอบคนไหนที่สุดครับ
ชอบพี่โตค่ะอัลมอนพีค่ะ
main ตัวไหนใน ROV ครับ
ลิเลียค่ะลูอี้ค่ะ
แล้วให้เลือกตัวไหนก็ได้เป็นแฟนเราจะเลือกตัวไหน
โอ้หลายตัวเลยอ่ะ
ให้เลือกตัวเดียวนะ
เอเลนดอร์ก็ได้ค่ะ
อย่าซ้ำนะ แล้วถ้ามีแฟนคนเดียวกัน
ไม่ได้เอเลนดอร์เท่านั้นที่ครองโลก
ไม่
มีการแย่งกันเกิดขึ้น แล้วสตรีมเมอร์คนไหนที่เราชอบ
ใจเราก็ได้ค่ะ
อย่าคนเดียวกันสิ
เอ้าหนูเอากินง่ายก็ได้ค่ะ
หนูชอบใจเราค่ะ
main ตัวไหนใน ROV ครับ
เอลซูครับ
ชอบอีกกี้ค่ะ
แล้วให้เลือกตัวไหนก็ได้เป็นแฟนเราจะเลือกตัวไหน
ยุ้ย
พอเล่นแล้วกันค่ะ
แล้วมีสตรีมเมอร์ที่เราชอบไหม
หมูพีค่ะ
คิมเซนเซครับ
main ตัวไหนใน ROV ครับ
อ้อยครับ
อิกกี้ค่ะ
ตัวละครจากเกมนี้ตัวไหนก็ได้เป็นแฟนจะเอาตัวไหน
ยังไงก็อ้อยครับ
คิวเลนค่ะ
แล้วสตรีมเมอร์คนไหนที่เราชอบที่สุด
ฮาร์ล็อกเกอร์ครับ
ฮาร์ล็อกเกอร์เหมือนกันค่ะ
main ตัวไหนใน ROV
ยีน่าค่ะ
ลิเลียนาค่ะ
แล้วถ้าให้เลือกเป็นแฟนจะเลือกตัวไหน
นาคอส
นาคอสเหมือนกัน
มีนักแข่งหรือสตรีมเมอร์ในดวงใจป่ะครับ
อัลมอนพีค่ะ
คิมเซนเซค่ะ
main ตัวไหนใน ROV
ฟอร์เรนครับ
ลัมเบอร์ค่ะ
คิกซี่ค่ะ
แล้วให้เลือกตัวไหนก็ได้เป็นแฟนจะเลือก
ยูเอครับ
เคนค่ะ
มูลาดค่ะ
มีสตรีมเมอร์หรือนักแข่งที่ชอบป่ะครับ
ใจราวครับ
เบคอนทั้งทีมเลยค่ะ
หมูหวานค่ะ
มีคำถามครับ main ตัวไหนใน ROV
เทรนครับ
งั้นให้เลือกตัวไหนก็ได้เป็นแฟนจาก ROV จะเลือก
ไวโอเลตก็ได้ครับ
มีสตรีมเมอร์หรือนักแข่งในดวงใจไหมครับ
ชอบแอดวีครับ
main ตัวไหนใน ROV
ปกติเล่นลัมเบอร์ค่ะ
ตามเพื่อนมา
ไม่ได้เล่น
ถ้าสมมุติให้เป็นแฟนตัวละครตัวหนึ่งจาก ROV จะเลือก
ชอบเอรันดอร์
มีสตรีมเมอร์หรือนักแข่งในดวงใจ
ชอบน้องแบงค์ค่ะ
main ตัวไหนใน ROV ครับ
ลิเลียนาค่ะ
ลาวิวค่ะ
ซานิดครับ
แล้วถ้าให้เลือกตัวไหนก็ได้เป็นแฟนจะเลือก
นาคอสค่ะ
ลาวิว
ฉี่ครับ
มีสตรีมเมอร์หรือว่านักแข่งที่ชอบป่ะครับ
ชอบคิมเซนเซค่ะ
หวานค่ะ
แอดวีครับ
main ตัวไหนใน ROV
เอมิลี่ค่ะ วีล่าค่ะ
แล้วให้เลือกตัวไหนก็ได้เป็นแฟนจะเลือก
ทูเลนค่ะ
โอเค
เลือกแวน
แล้วมีสตรีมเมอร์หรือนักแข่งที่เราชอบไหม
ชอบพี่แป้งสามป๋องค่ะ เหมือนกันค่ะ
เมลอนกับอิงอิง main ตัวไหนใน ROV
คีร่าค่ะ
main ไวโอตั้งแต่กำเนิดค่ะ
แล้วถ้าให้เลือกตัวไหนก็ได้เป็นแฟนจะเลือก
เอนโซค่ะ
เอเลนดอร์ค่ะหล่อมาก
มีสตรีมเมอร์หรือว่านักแข่งในดวงใจไหม
แอลมอนพีค่ะ แอลมอนพีอีเลสค่ะ
นี่มาเชียร์ไหม
เชียร์ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ได้ไฮทัชแล้วคือสุดยอดมากๆแล้ว จะร้องไห้เลย
จะร้องไห้เลยเหรอ main ตัวไหนใน ROV
โตโร่ค่ะ
<laughs> เราให้เลือกตัวไหนก็ได้เป็นแฟน
วอลไฮละกัน
มีสตรีมเมอร์หรือนักแข่งที่ชอบไหมครับ
ชอบมากกี้ค่ะ
main ตัวไหนใน ROV
เมนอลิสค่ะ อิกกี้ค่ะ
แล้วให้เลือกตัวไหนก็ได้เป็นแฟนจะเลือก
เอลสุแล้วกันค่ะ มูลาดค่ะ
มีสตรีมเมอร์หรือนักแข่งในดวงใจไหม
คิมเซนเซค่ะแอลมอนพีค่ะ
ต้นกล้า main ตัวไหนใน ROV ครับ
ออยครับ
แล้วถ้าให้เลือกเป็นแฟนจะเลือกตัวไหน
ฉี่ครับ
มีสตรีมเมอร์หรือว่านักแข่งในดวงใจไหมครับ
มีดูการเงินครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ